ร่อยนี่ก็อร่อย
นะครับสวัสดีครับมื้อนี้มาผัดเผ็ดปลาไหลเช้านี้ครับผัดเผ็ดปลาไหล แล้วก็ต้มข้าว นี่ห้ามเป็นต้มข้าวหมูครับผม ต้มไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวสิมาผัดเผ็ดปลาไหลครับข้างกระทะแล้ว นะครับขั่วเครื่องให้หอมครับผมใส่น้ำมันน้อยหนึงพี่น้อง ตามก็สิมีไอ้ พริกไทยพริกสดกระเทียม แล้วก็ตะไคร้ครับผม พริกสดพริกแห้งนั่นแหละ แล้วก็หัวหอมครับผมตำใส่กระชาย โขลกใส่น้ำครับเพิ่มความหอมเนาะ เดี๋ยวรอให้หอมกันครับค่อยสิมาใส่ปลาไหล
อีสาน
ครับพอได้จามแล้วก็ใส่เลย จามเหมือนบานละ โอ้ย น้ำมันหอยครับ
หมูก็ตกเบียร์อีกนะ มันหนักมันหนักกว่าตอนตกเบียร์หน่อย ที่ไหนตกนั่งมองดูหน้าตกเบียร์เลย
พริกไทยผมใส่พริกไทยดำเด้อพี่น้องตำใส่
หลับ ไปเลยนะ
ผงนัวครับ น้ำปลา รสดีครับผม
เออ
ตามด้วย
อีกแล้วเนี่ยมันมาบ้านบ้านนี้แหละเพิ่งเดินมา
น้ำตาล
เออบอกก็โลบอกลุงกลับแล้วเว้ย อันนี้คิดคิดจะทำกับข้าวตักอะไรตัวอะไรก็ไหลไป ต้มก็ต้ม
ต้มข้าวต้มผัดปลาไหล
เออ โอเค
นะครับบานเขาสิมาเร่งไฟขึ้นเลยว่าหันไฟเบา บานเขาสิมาใส่ ขิงครับผม ดับกลิ่นข้าวลงไปอีก แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูด <coughs> โอ้ย สุดยอดเลย
จามทั้งบ้าน
อือฮึ เนี่ยถึงอร่อยครับ เดี๋ยวเขาสิมาหยอดน้ำล้างโคกแล้วก็ปิดฝาเลยพี่น้องแล้วก็ใส่ผัก ตอนนี้คนได้อยู่ครับเนื้อปลาทันแตก คันเนื้อปลาเออนี่คันเอาไว้โดนหลายเนื้อปลาแตกมันสิเละนะ
ผมเคยถูกลอตเตอรี่อยู่น้อยแต่ผมดูไอ้ เลขไล่อะไรไม่รู้เมื่อคืนเนี่ยแล้ว
น้ำล้างโคกใส่เลย
งวดนี้มันอยู่ที่ลำปางมันเอาทะเบียนลำปางมา
เราบ่มีใส่พี่น้องเราหมด
เลขอะไรเกี่ยวเลขอะไรที่เกี่ยวกับลำปางมีขายเลยอยู่ลำปางเชียงใหม่เพชรบุรีมีขายเลย
<laughs> บ่ยั้งเลย เราเมื่อคืน
มันเป็นลอตเตอรี่สัญจร
มีแต่เบียร์ครับเลยบ่ได้ใส่
เอาไปออกจับฉลากอยู่เชียงลำปาง
โอเคครับเดี๋ยวสิมาปิดฝาไว้แล้วก็ซีมเบิ่งแล้วก็เราค่อยใส่ผักอันนี้ลงไป
ของขวัญได้มาบ้างก็เอามาบ้ามาลวกให้เด็กๆกินกัน
นะครับไปโหระพาเลย ผักกะเพราเลยนะ
ก็มันเช้าไม่มีอะไรกินหุง
กะเพราฝรั่ง
ผมตั้งปลุกอยู่กะว่ากะว่าจะตื่นสักตีหนึ่งครึ่งแต่ไงไม่รู้ ก็ตื่นหกเจ็ดโมงครึ่ง
หอมๆอยู่ครับ
ถึงบ้านก็ห้าทุ่มเลยผมถึงบ้านเลย ผมขับไกลคือจะกลัวมีเรื่องนะ
ตอนนี้ขับกลับบ้านที่ขายหลับตื่นตื่นหลับตื่นตื่นที่ขายเมาก็ยังมึนอยู่แถวนั้นง่วง
ต้มข้าวผัด
ไปถึงบ้านได้นะ
ปลาไหลแล้วก็ย่างเนื้อแกะ
แล้วที่ ขากลับ
ปิดเตาเลยพี่น้องซีมเบิ่งก่อนครับท่านได้ซีมอยู่
ปีหน้าปีหน้าได้ไปจะจัดแล้ว
ผมว่านะ ไปแต่วันศุกร์เนี่ยดีนะดีหนึ่งผมจะไปหาที่กางเต็นท์ก่อน
ปิดเตารอเสิร์ฟครับผม
ไปสาย ที่ไม่เหลือเลยเออ
ย่างนี่ครับ
มีแค่คนทิ้งก็ทิ้งไปคนทิ้งก็เก็บไป
ย่างเนื้อแกะ นะครับทางเป็นต้มเข่าพี่น้อง
ตื่นสายสายโอ้ เคยแต่ทุกเที่ยวไม่เคยมีขยะเยอะอย่างนี้แล้วไม่มีคนทิ้งด้วย
เดี๋ยวผักชีมาใส่อีกครับผม
คนเยอะหรือเปล่าปีนี้
หอมๆนะครับนี่เป็นย่างเนื้อแกะพี่น้อง
ย่างย่างบ่ไหวแล้ว
ผัดเผ็ดปลาไหล เดี๋ยวมาพร้อมเสิร์ฟครับแล้วก็ตักข้าวต้มเลยบาน นะครับผมต้มข้าวคนละถ้วยคนละจานครับผัดเผ็ดปลาไหล
เป็นไส้แสงแดงเซ้ยแล้วป่าเมื่อคืนนี่
ยังออกไปดู
ตัวนี้เป็นย่างแกะครับผมเนื้อแกะ
ไงนี่
นะครับแซ่บๆเนื้อ
มี
เนี่ยหนูออกไปแต่บ่มี
นะ
พี่ดีเมื่อจะมองเหมือนคืน
แซ่บ
ตี
เมื่อ
ต้ม
สาม
ก็เปล่าเหี่ยวบอก
ผัดเผ็ดปลาไหล
ประมาณตีสามมั้ง
ไอเบียร์แล้วกัดด้วยก่อนหมู
นอนอยู่ห้องแบบไปนอน
หอมพี่น้อง
นี่พี่ดีก็ไอตุ่มแล้วสันอยู่แล้วสาวหมอน
อืม
อะไรพี่
ตุ้มเมื่อเสียงเพลงมันก็เมื่อแล้วเนาะแล้วคนที่เขาร้องเพลงเนาะ
น่ะก็ละขาง
เรื่องเสียสูงนะ เอาออกกัน
เนี่ยก่อนปิดเสียงเพลง
อืมเมื่อก่อนหน่อยยัง
เนาะ มันมันเหนียวนี่นะ
เอาแต่เดี๋ยวเราเขาขวดเคี้ยวบักไล่อันบักไล่เป็ก
ให้ลงหน่อยนะเนี่ยเสียสูง
ใครได้แน่นบัก
อืม อันนี้ก็เป็นว่าอืมเป็นหมูกอยู่เจนั่นเป็นหมูกอยู่เจนี่อยู่
แน่นบักกิน
เอาไปมาเข้าห้องนอน
หนีเลย
อืม
ไอ้ไอ้นี่ก็ไอ้
ปุ่มมา มีสองของเลย
เก่งกว่าหมู่เลยสองคนเนี่ย
ได้ดีเคาะ
ผัดปลาไหลน่ากิน
อือฮึ
จะได้ฉันไม่กินไง
อ้าว
มันกินปลาไหลเหรอ
เออ แต่ก่อนกินเราทีนี้ไปปล่อยปลาไหลแล้วก็เลยไม่กิน
อืม เรา
น้อยน้อยต้องปล่อยเมียนะ
เราต้องปล่อยก็ก็ปล่อยเขาก็ เขาเว้นได้แค่เขาเว้นแค่ปีไม่ได้เว้นตลอดนะ
อืม มันได้แล้วเราไม่ไม่กินก็ไม่กินตลอด
เพราะอันนี้ ปล่อยเต่าเลยไม่ไม่ต้องกินเต่าเลย
ปล่อยแล้วกินมาได้
ปล่อยเต่าปล่อยอย่างอื่นก็จะกินมันอีกเลยมันเลยเลยปล่อยเต่า
น่ะ อืมต้มเผาอืม
อุ้ยเต่าแซ่บนะ อร่อย ผมเคยกินอยู่
เคยเคยได้กินตั้งแต่สมัย พ่อใหญ่อยู่พุ่นละเราเฮ็ดให้กินแต่ยังน้อยพุ่นละ
ให้แล้วลุงน้อยร้านอาหารนะแพง
กินกินเต่าเคยกินแต่แต่หาก
โอ้ย
แพงมาก
บ่ฮู้รสดอกเพราะว่าหยังมันลืมนะมันยังน้อยอยู่
แม่น
สมัยก่อนวงเล่าอ่ะของแปลกๆทั้งนั้นอ่ะ
แต่ฮู้ว่าเคยกิน
ผมก็เดี๋ยวนี้อยู่ไป
<laughs> ท้องไร่ท้องนาเนี่ย
ยิงนกยิงหนูก็
อืม
ไอ้เตาไฟไหม้ก็เอามาอยู่บ้านมาเฮ็ดอยู่บ้านอยู่
แต่ทีนี้ไม่ไม่เอาละสงสารละไม่ทำละ
ไฟไหม้มันนะเขาจูดป่าไหม เขาจูดหน้าไฟไหม้ก็เลยเอามา บ้าน
บ่เคยกินบ่ได้กินแล้ว
แต่ว่าก็แซ่บอยู่
ขนาดต้มงูต้มหยังสมัยตะกี้ก็กินพ่อเฮ็ดให้กินสมัยแล้วเราตั้งแต่เราตายบ่ได้กินเลย
อืม
เราตายแล้วบ่บ่มีใครเฮ็ด เราเอาเราเอามาผัดกะเพราผัดเผ็ดหยังกินนะก็กินน้ำลาวเด้ ผัดงูน่ะ
รสจัดๆพี่น้องแซ่บ ผัดปลาไหล มีอยู่แล้วนี่งูเห่าท่านได้ผัดอยู่นี่
เอามาจะเจองูเห่า
ไม่ใช่
บ่เอาเอามาได้บ่
อืมต้องซ้ำแขน เฮ้ยไอ้นี่สับมาเรียบร้อยแล้ว
อืมเขาบ่ฮู้เนาะ
สับดอกขัวมาเรียบร้อยแล้ว
จับกลัวมากเขาบ่แม่นอยู่ดอก
อืมสิเป็นหยัง
บดจนบดจนบ่เป็นงูแล้ว
กิน งูเห่า ต้ม พอแล้วต้มไปกินค่อยก็กินนะ
งูเห่าผัดเผ็ดนะครับ
อืม
งูสิงนี่ต้ม อืมสุดยอด
ตั้งแต่เรา บ่อยู่นำบ่ได้กินหยังจักอย่างเลย
เราไปอยู่นั่น
บ่มีคนเฮ็ด ต้มงูสิงแล้วเรามักพอไปตลาด ซื้อมาให้เราอยู่เลยแล้วสมัยตะกี้
งูสิงบอก
เออข้าวต้มอะ
เอาขายอยู่ตลาดเลย
ขายตลาดเขาข้าวต้มเนาะสมัยตะกี้มันยังบ่ได้เป็น
เอ็มเดี๋ยวหอมเป้
เมื่อกี้
เด้อเนาะ
ให้อยู่ว่าน
ท่านอันนี้เนาะ
โอเค
มาทางร้านเนี่ย
มันมันมันบ่คือสมัยตะกี้เนาะสมัยนี้มันนั่นกินบ่ได้นะ ขนาดนั้น
ที่เหมือนขนมหลากเนาะ
คือคือค้างคาวอีนะมันกินมันหามันมันมันหากันมาเป็นสัตว์สงวนว่างใดนี่ได้ว่างหุ่นนี่ได้ตะกี้มันก็บ่ได้แม่นสัตว์สงวนได้ค้างคาวนะผู้ใหญ่
โอ้ยกินก็กินได้จะลงโซเชียลเนาะอันนี้มันกินโชว์เขาอะนะ
เดี๋ยวนี้ไปกินลงคลิปอ่ะ
ตะกี้เป็นไผกินก็ได้เนาะแต่ค้างคาวบ้านนอกบ้านนาก็กินหมดเนาะตั้งแต่โควิดมามันเลยเป็นสัตว์สงวนเลยเขาบ่ให้กินก็เลยเป็นสัตว์สงวนไปมันกิน นะ
เขากินเหมือนเดิมแล้วแต่คนฉลาดเขาไม่กินโชว์นะ
เสียเงินตั้งเท่าใดนะ
อืม
เขากินเงียบ
อืม เหมือนกันนะไอ้ที่
กินได้หมดเลยเนาะแต่เขาอยากกินโซ่เดะสามันก็กินบ่ได้
ดูลงคลิป
แม่น
แล้วเนาะ
ยังมีปืนมีอะไรกันเหมือนกันถ่ายลงคลิปมันเสร็จหมดอ่ะ
เรียบร้อย
หมายถึงว่าบ้านนี่นะ ทาน ขาเป็ดโซ่ก็บ่ได้ล่อเป็ดจออันปลาเลือดก็บ่ได้ คนไทยเฮ็ดฮอดอัน เฮ็ดอันใบเฮ็ดหยังมาแจ้งซะห้าคน บัดฝรั่งขากว้างแทงปาดข้อ
อืม
เฮ็ดคลิปส่ง ก็คือบ่เป็นหยัง
นับแปดสี่ไหมนะ
ขนาดเฮ็ดอันตำปูใจก็คือเศร้าคือเศร้ายังบ่กล้าลงเนาะ กินกินตำปูใจนะกินตำหุ่งกับปูใจเทใส่แต่ถ่ายคลิปไว้ปูแต่จากเลย
เท่ไหมเนี่ยแม่ใช่ไหม
เราบ่กล้าลง
ลองกินแล้วมันกิน
เขาเห็นเขาไปใส่ปูอยู่แล้วล่ะคนใหญ่
ปีนี้บ่ได้ใส่เลยกูบ่ได้กินเลย
ไม่แม่ เรื่องนี้มือล่าสุดเห็นได้
ได้เขาไปใส่กันได้ขายคือเก่าเขาโดงขายอยู่
พี่กุลพี่ตุน
อืมนั่นแหละ เขาเฮ็ดขายอยู่ ดองมาขายบ่พอมันกัน
น้องหน่อยกับติ่งแล้วมวนพักของคืน
ปูใหญ่ซื้อกับบักอันอันนั้นมันบ่แซ่บ
มันส้มอย่างมันก็ต้องหน่อยลูก
มันเหนือคนละแบบ กับผู้น้อย
เตือนต้อนไหนเด้อ
ปูน้อยเฮาน่ะมันแซ่บ
แม่เจ๋งก็สวยได้ดิ
ปูใหญ่น่ะบ่แซ่บ
หมอนสี ถ้ามึงจะกลับแล้วมึงบอกกูนะกูจะไปส่งคนนะแล้วมันก็ก้นอยู่ตากตากอยู่ แค่นี้ปะไปจะไปส่งไปลุงมึงจะไปส่งลุง
ถ้ากลับเรียกลุงเถอะนะจะบอกว่าคือนะ
กูจะไปไหนล่ะแล้ววะ จะให้กูไปไหนล่ะไปส่งกูไปไหนล่ะ ถ้าพวกมึงจะกลับนะบอกกูจะไปส่งวะนะ ส่งไป
มีแต่มึงสิไปส่งกูกูสิไปส่งมึงอยู่
อืม กินน้ำต้องหาเนี่ยล่ะมันท้องว่างเบิดมือบ่ได้กินข้าวมันก็เจ็บท้องตีเลยอยากขึ้นนะเอิกเห็นไหมยาย
อืม
ก็สิบ่ได้ดื่มน้ำได้หน่อยเมื่อคืน มากดลงมาแล้วแล้วมาลองก็มาฆ่าแก้วแล้วอยู่กับขึ้นอีกวะเนี่ย เป็นอีก ร้อยเลยบ่าบัด
อยู่ไปแล้วเชียงใหม่ กินได้ลุย
ถึงบ่ได้เอ็มปานใด
เข้มมาขึ้น
บ่ได้กินจักเที่ย
กิน
กินให้ผมก่อน
ฮะ
กินร้อนๆก่อนทำไฟมันหมด
หรือว่าก็กินตานกันแหล้วเนาะค่อยคัก
กินน้ำกันแล้วข้าวเหนียวอืม
แม่น
ข้าวต้มมันบวนมัน
ไม่รู้ว่า
แต่พริก ปลาไหล
อืม ครับ
กินไปสองข้ามมันเป็นวัดส่วงเลย
หือเฮาที่โน่นนะหือพวกมันออกมาเนี่ยแล้วพวกที่ไหนบอกพวกมันเหม็น
เราจัดจัด
เอาไปหือ
เออเมื่อถึงเดือนเดียวกันก็ตัวนั่น
มันมากินทีละอย่าง
ไปเปลี่ยน
มันก็ลาก
สวงเลยพี่น้อง
เออ
อืม อ่ะ
ถ้ากินเผ็ดกินกินผัดเผ็ดปลาไหลกินตลอดจนอิ่มนี่มันไห้เลยล่ะ
อืม
อม อมกระแซบอะไร สมัยตะกี้ก็บ่กินเด้
ข้อยก็บ่เคยกินเลยอ่ะ
แม่น
สมัยตะกี้ก็บ่กินได้ข้อยก็ได้ข้อยก็หามากินว่างใดนี่นะ
อ่อมต้ม ต้มกับผัดได้หมด แต่อ่อมอ่อมสู้ต้มบ่ได้เด้อบัด
ก่อนเวียดนามเอามาขายนะทำตามตัวมาเลย ตัดแต่หัวยาวมา
ตัวโต
อืมเดี๋ยวนี้มันตัดตัดมาเลยนะ
มันแข็งเนาะมันมันบ่คือปลาไหลบ้านเฮาเนาะปลาไหลบ้านเฮามันสิอ่อน
ซุ่มในข้าวเลี้ยงเนาะ
อืม
เนาะ
ย่านอยู่
เป็นปลาเลี้ยง
ถึงมาเลี้ยงมันได้ขึ้นแล้วใช่ไหม
ได้หนามันขึ้นขนมจีนมีตีนไก่ไหมป้าบงโอ้ยแม่ม่าน
แม่ม่านอยากตีนไก่
เออ แห้งกี่กับพ่อแห้งกี่ภาชนะนี่ลูกมันกินอาหารไทยอย่างดี แต่ป้าเจอมาตีนแห้งเดือดก่อยอีกบาท
เดี๋ยวลูกไว้บ้าน
เออ
เอาหมดทุกอย่างเลย
อืม
มาจอบลูกคนนี้ได้หมดคืน
มันจังสั่นแหล้วค่อยครับ เด็กน้อยฝรั่ง
โอ้ยมันก็กิน
เออ กินย่ำกินก่อยเด้เบิดเลย
แม่นข้าวกินเลยเนาะ
อืม
ที่เมียว่าว่าอัน อันฉันกลับวันเดอร์บอกพูดหลายๆกินทำมือถือเอาว่าว่า ไอ้คือเสียเมื่อเร็วเสียลูกประถากินเค้กอันฉันเมื่อทำไมมาเป็นเด็กๆเนาะ แห้งกี่มันก็ขับรถได้
ก็ที่ออกบอกไม่ได้
เออ
อ่ะ
เออไอ้ตุ่มบ่ ไม่ใคร
เอามากินข้าว
น่ามามามาฮัลโหล
หนูมาเอาของ
หลงเอาของบ่หลงของหยังบ่ เสือพิษกันไปบ่ตุ่มเอ้ยเมื่อคืนนั่นเสือเจโนบ่เห็น
ยังก็อา
เสือใส่พิษกันไปบ่เมื่อคืน
เสือ
มันใส่น้ำกันบ่ได้ดอกมันใส่ใส่
มันยานกเสือเสีย
เอาบ่ เสืออุปป่านี่บ่
แม่นจะเกตอย่างนั้นดำ
อ๋อ บ่รู้คือกัน
กินมากินข้าวแม่ที่ข้าวปุ่นที่นี่สิ
มาแล้ว ผัดปลาไหลบ่ได้กินง่ายเด้อว่ะ
เออ
เอาเลยค่ะ
อันเขาสั่งหาค่ะ อันปลาเข้ม เขาให้แวะไปเอาเงินนำ
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำครับผม
มาทำไมลาผิดเด่นกระย่างอันกระย่าง
คลิปหน้ายังว่ากัน เผ็ดละบาน
ก็บ่รู้
เผ็ดนั่นแหละ
แม่แล้วเอาไปบ่
ถ้าถ้ารสเผ็ดเล็กน้อยนี่
เอาอยู่ เออเอาก็คิดโลด
แต่ว่า
แซ่บ
ว่าหันกินก่อยมาก
เนี่ย
กินก่อยมาก
แต่แต่มันออกหวานมันรสบ่บ่ไข่มันก็กินได้เนาะ
แล้วหออยู่
มันก็ต้องลดจังซี่
ออกหวานมันหน่อย มันเผ็ด
เจอกันคลิปหน้าครับ
เห็นไหม
แซ่บ
เอาสองเมือง